ไอ้แจ็คมันอยู่ไกลอะ
เฮ้ยตัวกูไม่เดินนึงกดเดินไม่ไป
มาตั้งก่อนตั้งก่อน
เฮ้ยแป๊บนึงกูกดเดินไม่ไป
เออตั้งก่อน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 
บักกี้
เดินไปแจ็คเดินไปเดินไปกูมันดูดบอลนะ ดิกูไปหนึ่งที
เดี๋ยวโยเบิ้ลหัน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 
เดินมา
หันโดนหันโดนกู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 
ทับหนึ่งก่อนทับหนึ่งก่อน
วิแข็งวิแข็ง เฮ้ยตะกี้ใครดิวิอ่ะวิหลุดเลย
ทับทับ
โอ้โหแข็งไอ้ปัดมาปัดมา
ไม่แข็งหมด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 
โยเบิ้ลวิก่อนโยเบิ้ลวิก่อน
จีจี
ไอ้จำตายจบเลยเฮียเมื่อกี้สวยนะกูได้หันรีบไปเว้ยมันต้องพักนิดนึง
เดินขึ้นมา
แจ็คไม่โวกูโทษแจ็ค
ไม่โวเฮียอะไรโดนดิสไอ้สัส
มึงโดนดิ้นวงจะหลุดได้ไง
มึงจะเดินหนีไปไหนมึงเข้าทับดงมันดิ
เอามึงขับไปดิกูมาขึ้นบอล
จบจบจบสมอง
ไอ้ตองไปสร้างทีมมาดิไอ้สัตว์กูจะซ้อมแข่งไอ้เวนมึงไม่เล่นแล้วเหี้ยใครจะเล่นกูซ้อมแข่งกันไว้
ไอ้บากี
แล้ว
เดินมาดันมา
วิได้ปะวิแหละ
เดิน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  เป็นทับไว้
อยากวงไหน
ใจเย็นใจเย็นนะ
แข็งแข็งมองมาแล้ว
ดิไปแล้วมองดิดิ
เคนปัด
ไอ้บากีบากี
เออโบกูโบไอบีกูทับกูทับกูหน่อย
เวยบีโย เดี๋ยวเอ้ย
ดิเตะแล้วจริง
เดินบีบขึ้นมาหน่อย
โยเบิ้ลโยเบิ้ลใจเย็นใจเย็นนะ
ทับกูทับกูทับก่อนปัดหนึ่งปัดหนึ่งเคนถอยหลัง
เฮ้ยวิแข็งวิแข็งวิแข็ง
เคนถอยหลังไป โบกูดิแจ็ค
โอ้วิ
โอ้แล้วโอ้แล้วเดินมาเลยเดินมาเลย
ใจเย็นใจเย็นนะนึง
ต่อยกันวะ
วิแข็งอ่ะ แข็งแข็งมองแข็งเคนน้องแข็งจำอะไรนะ
ไปหนึ่งกูขอตั้งก่อนขอตั้งก่อนตั้งก่อน
ถอยมาก่อนได้
เฮ้ยแข็งหมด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 
ดิจำดิจำดิเตะจำเตะตายเออแค่นั้นแหละ
มอง
มองให้ดงมองให้ดงขึ้นบอลอยู่ขอบักกี้หน่อยขอบักกี้หน่อย
เฮ้ยเอา
ออกวนหนีดิวนหนีดิวนหนีดิขนาด
ดิดีแล้วดีแล้ว
เคนแข็งเคนแข็ง
วนหนีมาตีวนหนีมาตี
ตอนวีไว้
ไอ้บ้าต่อยน้องก่อนต่อยน้องก่อน
ต่อยบาไปแล้วเด็กให้โยโยเบิ้ลก็ได้มองอ่ะ
เล่นเลยเล่นเลยหมดแล้วขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยบ้ากูให้ไป
เอาอะไร
วิ
วิ
ตัวตัว
เจอเฮียโอ้ยเฮียต่อยโดนโวยแกเฮียอะไร
กูบอกให้ต่อยวี
ไอ้เฮียต่อยวิ
ไอเคนไอเคนเล็ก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 วิเล็กวิเดียวเคนเล็กวิ
โยให้โยเบิ้ลดิโย
เล็กวิเล็ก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 วิเบิ้ลไป วิเดียว
มันไม่มีเตะแล้วให้หัน
เบสมาดิเคนเบสหน่อยเบสหน่อยเล็กวิเดียวเออเล็กวิเดียวนั่นแหละเล็ก
กูโอ้โหเฮีย15ยัดแม่
เล็กไปเล็กไปเล็กไป
ฆ่าหัน อ้าวเฮียมองมึงอยู่อีกเหรอวะ
อยู่ดิ ลองเปลี่ยนปั๊มดิ บอลช้าชิบหาย
ตอมไปดิตอมไปกูรับแรงนะตอมวิก่อนตอมวิก่อนตอมวิก่อน
เอาเลยเอาเลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลตอมติดแล้วเบิ้ลเลย
เล็ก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 โอ้โหเบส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 
เบสเบสเบส
เล็ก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 เออตายแล้วเล็กมองต่อ
หันต่อ
เล็กมองต่อมองก่อนเลย
ไปมองหันก็ได้
เออเล็กต่อเออแค่นี้แหละ
เออมึงให้โยเบิ้ลได้มึงอย่ารอ
เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยแค่เนี้ย
ให้โยเบิ้ลมั่งไอ้เหี้ยแค่นี้มึงเอาหัน
โอ้โหมันไล่ท้าไม่ได้เด็กอะไรขนาดนั้นเด็กนี่
ตั้งก่อน
ล่างล่างอยู่ล่างเฉียงล่างเฉียงล่างมาเฉียงล่างมาเฉียงล่าง
ทำไว้ทำไว้ขึ้นไปแจ็คขึ้นบังหน่อยขึ้นเล่นแรงอยู่
บังอยู่บังอยู่บังอยู่
ที่ได้ป่ะจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจดิดแมนจัดไอ้สัตว์บักกี้หน่อยขอบักกี้หน่อย
เฮ้ยมองมองมองจะล้วงมองเฮ้ยบากีบากีใหม่บากีใหม่
บักกี้ครับบักกี้ครับ
มึงอยู่หน้าบักกี้อยู่หลังไม่ถึง
มันโดนจี้มันโดนจี้มันโดนจี้
แข็งแข็ง
โมแล้ว
ไม่แลน
โมแล้วโมแล้วกูโมแล้วแลนไปตีกูตายนะ
เป็นปากหน่อย
ไปก่อนไปก่อน
เป็นปาก
ปัดเบสเบสกู ตั้งก่อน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 
จำวีได้ป่ะวี
ดิวีแล้วหนึ่งทีดิวีหนึ่งทีดิเตกแล้วดิเตกแล้ว
สวยเตะตาย
ไอ้แจ็คมา
เออหมดแล้ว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 
ตายตายนะให้โยเบิ้ลเลยเตะมันตายแล้ว
เบิ้ลเบิ้ลในดงเบิ้ลบาทก่อนเบิ้ลบาทในดงก่อนมองแล้ว
เฮ้ยบาทมาดิบาทอะ
จับเล็กจับเล็กจับเล็กไปจับเล็กไป
มันเอาบากิผมบา
กูตายไอ้เหี้ยเดินต่อย
เอ้ยเออเบิ้ลไว้เบิ้ลไว้
ปัดปัดบาปัดบา
โอ้โห
อ้าวเฮียแล้วไงเรากูก่อนแน่เลยว่ะใครก่อนวะ
ไม่ได้เสียเยอะมอบไปเลยพี่บอสมอบไปเลย
ไม่
เราไปเลยพี่เอาใหม่
มอบไปเลยมันเสียเวลามอบไปเลยถ้าไม่เหลือเตะไม่เหลือ damage แล้วมอบไปเลย
มันเหลือเรา
บากีเรา
บักกี้ขาดบักกี้ขาด
จะแถมมาจะแถมมา
ทับไว้ทับไว้เบสเบสหน่อยเบสหนึ่ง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 นะเบสหนึ่งนะเบสหนึ่งไว้ดินวิว
ปัดปัดปัดทันแล้ว
โอ้โหเหี้ย
เตะตายคู่เตะตายคู่เตะตายคู่ต้อมหน่อยต้อมหน่อยเตะตายคู่ไอ้สัตว์นี่ต้อมหน่อยต้อมหน่อยต้อมหน่อย
โดนเมื่อกี้โดนแข็งอยู่
ถอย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 ต้อมนี่พี่ถอยพี่ถอยต้อม
โดนแข็งโดนแข็ง
ไม่ไปคิดพี่หน้าถอยต้อม
โมแล้วโมแล้วโมแล้วต้อมหน่อยต้อมหน่อยต้อมหน่อย
แข็งแข็ง
เมื่อกี้ตอนเสร็จตายเนี่ยหน้าตอนผมอะ
เออตอมได้แล้วได้แล้ว
ตายเหี้ย
เอามามามาอ้าว
ไอ้กูโจ๊กแข็งหมดกูขโมยบา
มานี่มานี่มานี่บาดบาดบาดมานี่
ทันตายแล้วเนี่ยยืนข้าง
เออทำตายตรงหน้าแล้วจบยอมมอบ
มามามา
เมื่อกี้หน่อยเมื่อกี้หน่อย
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ที่
แจ็คเอาโลปลาดิแจ็ค
จะยอมไปเลยเสียเวลาเสียเวลา
ไม่ไม่ไหวแจ๊
มันดีแล้วมันเดินขึ้นมาต่อยกันต่อยไม่ทัน
ที่กูขึ้นล้วงใส่แม่งลึกกูสับ
เออไอ้เหี้ยมึงอะไรเนี่ย
มึงไม่โวบัวย้ำโวกูดิ
ไม่บอกกูหลายครั้ง
พี่แอดพี่แอดหน่อย
เมื่อกี้แอด
ไม่ได้แอปนะข้างหน้าเจอแอปไปทีนึง
จะมาดิคูไปหนึ่งทีนะแอบมาดิเตกแล้วดิเตกไปหนึ่งทีดิวีหนึ่งที
ไม่กระจายกันมันไม่กระจาย
ดิเตกแล้วดิเตก
เฮ้ยบากีบากีบากีมาบากีผมบากีผม
ดิเตกแล้วทับบูทับหนึ่งบัวกูบัวกูแจ็คบัวกูแจ็คแลนอยู่กูดิทันก่อนก่อนดิทันก่อนทับบัวไว้ดิเตกดิเตกแล้วดิเตกแล้วดิเตกแล้วดิวีแล้วดิกูแล้วบัวหนึ่งบัวหนึ่งเอ้ยกูไหลกูไหลกูไหลดิมองแล้วดิมองแล้ววิ่งข้างบนนะแถบขึ้นหน่อยทับหนึ่งทับหนึ่งทับหนึ่งไว้ปันหนึ่งปันหนึ่งก่อนปันหนึ่งก่อนเฮ้ยคิดเฮ้ยตัดปันหนึ่งปันหนึ่ง
ปัดกูปัดกูปัด
ไม่เป็นไรตั้งก่อนตั้งก่อนทันตายไม่เป็นไรดิเวียดิเวียดิเตกอยู่ดิเตกแล้วดิเตกแล้วปัดติดแข็งแถบขึ้นแถบขึ้นมาแถบขึ้นมาไม่กลัวไอ้แจ็คดึงขึ้นมาดิดิคูแล้วคูแล้วแถบขึ้นมาแถบขึ้นมาแถบขึ้นมาดิมองแล้วดิมองแล้วมองให้ลง
ต่อยนะไม่ต่อยนะ
ปันหนึ่งไอ้ปันหนึ่ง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 
บากีบากี
แข็ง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 
เบสหนึ่งเบสหนึ่งเบสหนึ่งต้องเบสหน่อย
มองติด
บาดโดนเลือดตาย
ปวดโคตรอ่อนเลยว่ะ
มองเลยนะดึงขึ้นหน่อยดึงขึ้นหน่อย ตัดแจ็คไง
เฮ้ยหันแข็งหันแข็งเออ
ครูมันตายนะครูมันตาย
เออ
โอ้โหตัดเลยดีไม่ทัน
ดง
เออ
หมดนะปั๊มหมดนะ
ได้ได้บอกแล้วกัน
เล่นแต่เหี้ยคือไม่ตึงเนี่ยไม่เหี้ย
มาตั้งเอากินแรงมาก่อนเลย
บาดกี้
ดิดครูหนึ่งทีนะ ไปหนึ่ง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 ดิแล้วครูอะ
กูตายกูตายกูตาย
วงหนึ่งวงวงก่อนเลย
พอแล้ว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 
ใจเย็นใจ
จะเดินขึ้นมา
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดิเตกแล้วดิเตกแล้วดิวีแล้วดิวีแล้วพอบีไว้ตายตายตายปัดกูดิปัดกูดิปัดกูดิ
ตายตามตามตาม
จับตอมวีก่อนดิ เฮ้ยมองคอกอยู่มองคอกอยู่ระวัง
มองแข็งมองแข็งต่อยมองต่อยมองต่อยมองต่อยต่อยมอง
มองติดแข็งอยู่ปะ
กระจอกว่ะทีไฟวะเนี่ย ไม่ตึงเลยเปลี่ยนคิวเลย
เย่พี่จะชนะ
พี่ชนะ พี่ชนะแต่ของเขาก็จอก
เออกระจอกไอ้ที่
เฮ้ยมันไม่เดินมันไม่เดินอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มึงใต้ตรงมาถึงใจเย็น
ไม่เดิน
มันบีนะมันบีนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะกูขอแรงก่อนปัดหนึ่ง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  มองตายมองตายมองตายกูดิแล้วเจ็กกูดิแล้ว
ถอยมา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 
เฮ้ยเกี่ยวแล้ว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 
เกี่ยวใครพี่พี่ตอมมึงเดียวพี่ฟอสมึงดิพี่ตอมมึงเดียวเลย
เดี๋ยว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 
อ่ะวิอ่ะ
ปัดหนึ่งปัดหนึ่งปัดหนึ่ง
ลงล่างไม่ลงล่าง
พิษแข็งพิษแข็ง
ไม่แรงไม่มีตัวกล้าพี่หายปัดเตะ
แต่ดิไอ้กือ
แต่เลยตัดกูดิอยู่
ตรงแรงดิไอ้กือ
เฮ้ยโน่นโน่นโน่นหมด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 มานี่ดิเฮ้ยไปไหนอะ
เลยมาดิ
จำเงี้ยไปไหนแล้ว
กือถอยแรงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
เปลอยู่ครับเปลอยู่
เฮ้ยพิษแข็งพิษแข็งพิษแข็ง
เอ้าใคร
พิษแข็ง
อ๋อกูเอาพีก่อนเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ต่อยไม่แม่นเลย คิดให้
นี่มันจะติดไหมเนี่ย
2-0นิดเดียว2-0แล้ว
ใส่เหี้ยอะไรวะ
2-0แล้ว2-0แล้วประมาณ2-0แล้วมันไม่ตึงอ่ะคิวเนี้ย
ไปถามมันนับวินแล้ว5วินแล้ว
เหลือใครวะเนี่ย
เย็ดแม่มันต่อยแบบ3วิมันต่อย2หมัดอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมีหมัดจะถือไว้ทำเหี้ยแล้วต่อยได้ก็ต้องขึ้นเท่าไหร่
ได้มากี่ใหม่มากี่ใหม่
ไอ้ออกมองแรกออกมองแรก
ต้องให้แจ็คตายไปต้องคอยเชง
มากี่ไม่ได้
เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวบูว่าเอาไหม
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
เล่นมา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 
เตะตัวเดียวพอ
ไปปัดหนึ่งก่อนปัดหนึ่งก่อนปัดเบสหนึ่งเบสหนึ่งก่อนเบสหนึ่งก่อนปัดหนึ่งเบสหนึ่ง ตีมองแล้วตีมองแล้วกูไปแล้วตัด
นี่ทับมันดิ
เนี่ยตายห่า
ทำเลย
ทำเลยตายห่าครับดูตายห่าไอ้เหี้ย มึงดูตัวอย่างไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเรื่องไปนอนเรื่องไปซ้อมพรุ่งเนี้ยไอ้สัตว์ไอ้จ้ามันแหกปากไม่ได้พลังมันไม่มา เสียงไม่ดังเล่นไม่ออกเสียงไม่ดัง
ตองไงดีตองเราเหลือแค่นี้แล้ว
ตัดใหม่ที่
โดนดิสก็ไม่บอก
ฟอส
<laughs>
ไม่ย้ำโบกูได้ตองก่อนก็ย้ำต่อ
โอ้ยแจ็คแม่ง
เล่นเป็นตัวไอ้เหี้ยให้บางเล่นกูเว้ยมีประโยชน์ไว้
มึงเนี่ยมึงไอ้สัส
เล่นคุยอะไรแต่ไม่ย้ำโบเสกไอ้เหี้ยไปย้ำโบอะไรเนี่ยย้ำโบหันเหรอ
มึงโดนดิมึงโดนต่อยเลยเปล่าไอ้เดี๋ยวปั๊มเนี่ย
ไอ้ทีมว่าจืด
มีอยู่มีอยู่
จำไม่เอาแบบเมื่อกี้นะโดนล้วงอ่ะ
เสียต้าแล้ว3 วิหายแต่พอชนโซนปุ๊บไปก่อนละ
มึงฟังนะเล่นแบบเอาชนะแลนก่อนแล้วเดี๋ยวดิดให้แล้วมึงขึ้นหมัด
กูฟอสให้
ชนะเลนชนะเลนเลยมึงตั้งแลนไม่ให้แลนแตกก็พอได้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เอาเล่นเหมือนซ้อมเพื่อนเล่นเหมือนซ้อม ชิงชิงชิงอะไรจะแสน10 วิน
มาตั้งก่อนตั้งก่อน
เฮ้ยมันคุกกิ้งคุกกิ้งคุกกิ้งเมื่อกี้
ไปข้างหน้าเลยแจ๊คสัตว์
เออกูดูนะ
ขยับขึ้นมาบางกูใบหนึ่งใบหนึ่ง
เฮ้ย
ใบหนึ่งสามหนึ่ง
ติดแข็งติดแข็ง
ใบหนึ่งสามหนึ่งวิติแข็งกูดิเทคแล้วดิเทคแล้ว
แรงจะแตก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 
ดีวีแล้ว
เตะตายเตะตายถอยแรงกลับมาถอยแรงกลับมาดึงแรงกลับมาแค่นี้
ดึงแล้วดึงแล้วง่ายไปว่ะง่ายไปเอาจริง
เล่นดีอย่างเงี้ย
ดิดคูไปแล้วหนึ่งทีต่อยได้ดิดวีแล้วหนึ่งที
บาบากีกูหน่อย บากีบากี
ดิดแล้วมองอ้าวดิดผิดตัวไปดิดวีไอ้สัตว์
บาสไอ้จ้ำมึงโยนอย่างนั้นนะจ้ำ
ไม่แก้ไม่แก้ หยอก
ต่อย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 เอาวิ่งมาใหญ่ให้วิ่งเข้าดงไอ้ตอนใส่
กูไม่ให้เพื่อนดิ
โยผมโบแล้วโบแล้วโยเต็มที่เลยมาเดินที่เลย
เล็กหน่อยเล็กหน่อยเล็กหน่อย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนี้อย่าเพิ่งนี้ขอฟอสโนวาทีนึง เฮ้ยลองแลนดิจ้ำลองแลนดิ
ไม่แข็งเพราะโดนคนแรงไม่ได้
ลอง
บอกแล้วเมื่อกี้มีแต่คนเถียง ตีบนน่ะเถียงกูยับเลยแต่กูบอกว่ามันฟอสไม่ได้ฟอสไม่ได้
ฟอสโนวาฟอสโนวา
ฟอสโนวาก็ไม่ได้พี่
ฟอสโนวาไม่ได้อยู่แล้วแต่ฟอสธรรมดาได้ฟอสธรรมดาได้หมด
ต่อยดิ มันขึ้นมาช้าจังอะไม่มีโปรแบบไล่บอลเป็นนะ
ไปข้างล่างล่างล่าง
ด่านใหม่นี่ด่านเคาน์เตอร์ไหมเนี่ย
มองมองกิ้ง
ไอ้พาเดินหน่อยนะกูไม่เห็นนะ
เจอตั้งแรงขึ้นอีกขึ้นอีก
ทับมาทับมาทับมาบางรูบางรูบางรู
ทีนึง
ดีไปแล้วเตะดีไปแล้วหนึ่งทีแกขึ้นมาแจ็คเดินเด็มนิ่งไหมตายปัดหนึ่งปัดหนึ่งปัดหนึ่ง
มองมอง
เออต่อยแล้วต่อยแล้วเดินเลยเดินเลยมาต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
ดีวีแล้ว
เดิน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 มาต่อยแล้วเดิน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 
ต้องต่อยวิต้องต่อยวิต้องต่อยวิ
สวยสวยสวยเดินอีกเดินอีกเดินอีกมาต่อยแล้วกูรับหมัดให้มึงแล้วสองหมัดอ่ะ
ดิมองแล้ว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 ดิเตะแล้วดิเตะแล้วดิเตะแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วขึ้นต่อยเลยขึ้นต่อยเลย
เดินไปเดินไป
โอ้มาต่อยอีกแล้วมาต่อยแล้วไม่ตายมาต่อยอีกแล้ว
ดิวีดิวีนะดิวีนะดิวีสามสอง
เฮ้ยมึงอย่าดิดวีดิมึงอย่าดิดวีดิเอ้าวีวีฟอส
ต่อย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 วิใกล้ๆเลย
ดิมองแล้วดิมองแล้วดิมองแล้ว
เดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีกเดินขึ้นมาอีก
ดิเตะแล้วดิเตะแล้วต่อยหน่อยต่อยหน่อยต่อยหน่อยไม่ตายอ่ะ
ไม่ดีต่อ
ดิไปแล้วดิ
ไอ้เหี้ยมันแทบจะเข้ารูเนี่ย
ดิมองแล้วดิมองแล้วดิมองแล้วตอมยัดไปตอมยัดไปตอมยัดไปปันหนึ่งปันหนึ่งปันหนึ่งวิติดเพราะอยู่ในดงอะไรปะ
หลังหลัง
ดิได้
ไอโยเบิ้ลเลยโยเบิ้ลเลยเยี่ยมต้องรอมองอ่ะช้า
เฮ้ยบากีกูหน่อย
ปัดสองปัดสองดิให้ ปัดหนึ่ง
ฟอสปัดมวย
ปัดหนึ่งปัดหนึ่งตัดฟอสอยู่นั่นแหละ ดิวีแล้วดิวีแล้วมีตาย
มีตายมีแรง เดินเดินเดินทับเลยไหมเชื่อใจกูไหม
ทำเลยเออเชื่อใจมึง
โชคดี
น้องมาตายแล้วน้องมาตายพร้อมกูน้องมาตายนะน้องตายพร้อมกูเลย
ก็อย่าไปแกล้ง
ตั้งขวาตั้งขวา
ไม่มีตัว damage แล้วโยเบิร์นเลย ก็ตายแล้ว
สวย ไม่บอก เดินไปเบิ้ลยาวไป
ไม่ตายหรอก
แต่ก็กูเราไม่ตาย
กูจะเปลวพี่ทำไมเดินมาเดินมา ไปเดินไปเดินดีแล้วดิเตกแล้วดีแล้ว
ดีบา
วิติดฟอสวิเราติดฟอสดีวิแล้วติดดี ดีแล้วเตกอ่ะดีแล้ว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 
เฮ้ยมอง
เตกตายแล้ว
โหยอยู่โหยอยู่ถอยแรงมาถอยแรงมาถอยมาถอยแรง
เฮ้ยวิดงวิดง
พี่โอ๊ตกัดหน้าไว้ขึ้นมาต่อยตองไม่มีแล้วขึ้นมาต่อยเลย
ต่อยวิดงได้
ต่อยวิดงก่อนเลยวิดงก่อนเลย
ดำแล้วดำแล้ว
เดินขึ้นมาเดี๋ยวพี่กำหน้า
ตาย
โยเบิร์นะ
ดิมองแล้ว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 
โยเบิร์เลยผมเลยผมให้ ดูภูระดับประเทศเล่นการยืน position ไปเอาตำแหน่งมาก่อน
นี่มึงเล่นดอทเอป่ะเนี่ย
มันเกี่ยวนะพี่ถ้าเราได้ยืนตำแหน่งมีโอกาสชนะก็เยอะ
เออต้องยืนตำแหน่งเป็น
ผมรู้แล้วเว้ยผมไปนั่งดูคลิปที่เราเล่นกันมาละ เราติดฟอส
ได้ยังไงวะ
ติดฟอสเพราะบาทเรา
บาทเราเล่นไม่เป็นไอ้นั่นเล่นเป็นไหนบาทเล่นยากนะไม่ใช่
บาทเราแม่งฟอสโจ๊กปุ๊บแม่งเราแข่งทั้งดงเลย
มันอยู่ไหนวะ
เอามึงไม่ต่อย
เอาอยู่นี่เหรอ
กินลีโลหลบมันเหรอ
1 0 1 0
ออกมาแล้วก็ส่งมาให้ดูแล้ว
ผมเดินถึงดงก่อนเตะกับเดินน้ำหน้าตลอด
มีใครเยอะกว่านี้ไหม
เดินมาเดินมา
เกิดนี่ที่ตัว
เดินมา
มา
มาเดินมาที่
เรียบร้อย
โอ้ย
มองมาตายมองมาตาย
ดิคูไปแล้วดิคูไปแล้วดิคูแล้ว
เฮ้ยอย่าดิ
ดีแล้ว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 
มองมาตายนะมองมาตายนะดู
พลิกแข่งพลิกแข่งพลิกแข็ง
เฮ้ยแต่พีทโอ้โห
ปั๊บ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 ถอยก่อน ถอยไปเคนถอยไปเคนถอยไปก่อน
กำลังถอยกำลังถอยกำลังถอยดิเคนดิเคนทีนึงดิเคนทีนึง
ดิไม่ออกก่อนดีแล้วดีแล้วถอยก่อนถอยก่อน ทับก่อนทับก่อนทับไปเลยก่อน ดีวีแล้ว พอเตะแล้วพอเตะแล้วพอเตะแล้ว
เฮ้ยไปนึง
โอ้ยทัน เอาไปพี่โบ๊ทจะฉีกพี่ มากี่วะทับหนึ่งทับหนึ่งปัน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 หนึ่งดีแล้วดันขึ้นมาดันขึ้นมาบาทเราตายเดินทับหนึ่ง
กูจะหลับอยู่แล้วครับ
ขึ้นขึ้นขึ้น
พลิกแข็งพลิกแข็งหลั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 ง
เอาทับหน่อยทับหน่อย
โอ้โหเนี่ยตกแรงตกแรง
อ้าว
เดินเข้ามา เฮ้ยมันติดน้ำมันติดน้ำ
มองมันก็ไม่มี
มองไม่มีใจเย็นเล่นใจเย็นไอ้กันตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่เนี่ย
พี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 
แลนอยากแตกก็ตีแค่ตอง
สเปลวิสาดอะ
ดีแล้วพีอะดีแล้วพีอะ
นี่กูก่อน
พีพีชนะเลย
สเปลหน่อย
โอ้ยเหี้ย ติดตามปะ
ลองมาอ้อมมาเลย
ถอยมาดิ
ติดตามได้ไงไม่ใส่
อยู่ในดงอยู่ในดงมัน
โดนเล่นไปพี่
ไอ้เหี้ยไฟกูจะหมดแล้วเนี่ย
ไปช่วยโบ
เฮ้ยมึงไฟบอลด้วย เฮ้ย
ดิเอ้ยปัดหนึ่งปัดหนึ่ง
รอดิเลยไม่มี
เอาบาดเราตายเหรอ
เออดำแล้ว
พลิกแข็งพลิกแข็งพลิกแข็ง
ตามเตะอยู่เฮ้ยพี่บอสตองพี่บอสตองพี่บอสตอง
เออปั๊มปั๊ม
ตองไว้ตองไว้ผมแรกแม่อยู่ตองไว้พี่เออติดแล้ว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 ตองมาตองมาคุมไว้คุมไว้
มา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 เตะดิเตะดิเตะกันดิเตะ
ดีแล้วดีแล้วสวยตองไว้พี่ตองเยอะตองติดตองติดตามพี่บอส
หมดแล้วมึงเบสกูหน่อยสิ
ผมพี่ก่อน
นี่มันมีนี่มี
ปันหนึ่งปันหนึ่งตามแล้วตามแล้ว
ได้ดิดิได้มี
ดีแล้ว
เฮ้ยเชี่ยไว้กูจะหมด
ไปฟอสไปฟอส
เอาฮันก่อนได้ปะกูมาไว้กูมากูมาขึ้นกูมาขึ้นยิงข้างล่างยิงข้างล่างเอาฮันก่อนเดี๋ยวดีนะพร้อมแล้วบอก
พอนี่มีจะแถบบอลอะไรแถบแกนึงแกนึงขวาขวา
เอาตัวอะไร
จบยังเนี่ย
จบแล้วเบิ้ลเลย
ดีเลย
นะเป็นไงมันดูมือครูระดับประเทศดิมองต่อยปุ๊บต้องลากลงต้องลากต้องลากต้องลากมาด้วย
เออเรา
กูกดรีเฟซไม่ทันเอาสัตว์ไม่มีเสกนะ
ระวังนะเดินพุ่มนั้นอ่ะ
เฮ้ยกูทำไมเดินโพซิชั่นช้าจังวะมึงอะทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย
จำอยู่
ตัดบาตัดบาตัดบาแป๊บนึงกูขอเล่นแรงก่อนทับหนึ่งทับหนึ่งทับหนึ่งเดินขึ้นมาตามใจเย็นนะใจเย็นนะกูเล็งเทคอยู่ดิเทคแล้วดิเทคแล้วหนึ่งทีดิเทคดิมองแล้วดิเทคแล้วมองไม่มีบอลเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาดิวิแล้วหนึ่งทียังไม่ได้ดิแลนอยู่แลนอยู่ขอเล่นแลนใหม่ขอเล่นแลนใหม่ขอเล่นแลนใหม่เล่นแลนใหม่แป๊บนึงนะใจเย็นโบกูโบกูโบกู
กูแข็ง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 
ดิแล้วเทคดิแล้วเทคอะตองดิแล้ว
ไอตองกูไอตองกูแล้วเพื่อนตองกล้าขึ้นเลยกูให้แล้ว
เล่นไปเดินขึ้นมา
ไอโยไอโยไอโยเบิ้ลเลยโยเบิ้ลเลยกู
เล่นไปดิมองแล้วดิมองแล้วดิมองแล้วดิเทคแล้วหนึ่งทีปัดหนึ่ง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 ก่อนเบสก่อนเบสก่อน
ติดฟอสติดฟอส
ปัดหนึ่งก่อนตอนนี้ปัดหนึ่งก่อนปัดเตะก่อนดินมองแล้วปัดหนึ่ง
เออกู
ตั้งก่อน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 ถอยดิเตะแล้ว
โยโยเบิ้ลไปโยเบิ้ลไป
เออแข็งแข็งโตไปแล้ว
แทงเข้ามาไปปัดหนึ่งก่อนปัดหนึ่งแทงเข้ามา
เตะตายเตะตายเตะตาย
ปัดกูปัดกูปัดกู
ตายตายเตะตาย
ดินวีให้
เฮ้ยบาทมาดิบาทมากี่คู่กันดิมเดินมาไหนมานี่มานี่เออ
โยโบแล้วปัดโยดิปัดโยดิเคนจะช้าดิปัดโยหน่อยโยหน่อยปัดโยหน่อยเออเอาแลนออกดิเพื่อนรออะไรอ่ะ
นี่มันเซฟตี้
โอ้ระดับประเทศไม่เป็นไรจำบอกไปเคยอ่ะไม่เคยว่า
ไหนวะไอ้เหี้ย
สบายสบายสบาย
เล่นแลนอยู่เล่นแลนอยู่เล่นแลนอยู่
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาอีกทีเดินมาอีกที
ดิเตะ
ตายตาย
เออแลนแตกแลนแตกแลนแตก
แลนใครอ่ะ
แลนมันดิช้าจำเดินเลย
มันแตกแล้วพี่มันแยกโซนแล้ว
เตะมันแตกแล้วมันแลกกับกูเมื่อกี้อ่ะ
ตามมาแล้ว
นี่ไงกูจะแตกแล้วเนี่ย
ตามมาแล้วดินมา
ไม่มันไม่มีแรงที่จะแตกได้ไงวะแรงมันก็ไม่มีนะ
กูโดนฟอสเมื่อกี้
เฮ้ยปัดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรถแรง
กูโดนฟอส
สวยตอนตายนะ
มึงเป็นเหี้ยอะไร
แข็ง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 ขโมยขโมยดิดบาทนึง
เอ้ยปล่อยมดเอ้ยปล่อยมองแข็งไปก่อนปัดเบิ้ลก่อนเบิ้ลบาทเนี่ย เรียกไว้
ทำไมแมนซิตี้มันสนามขาววะ
บาทเลย
เห็นอะไรเนี่ยแมนซิตี้สนามขาว
เออพี่โบ๊ทมาตอมไว้พี่ตรงมองไว้ด้วย เรียกไว้ ขยับไปซ้ายไปบากีหน่อย เออ
เฮ้ยมาบากีกูเลยดิเร็วมา
ไม่ตายพี่วะ
ผมต้องใส่กันไกลเลยดูดิดูโดน
ใส่ก่อนเหรอ
เดินเลย พี่โบ๊ทมาตอมนี่ตอมบาทพี่
เฮ้ยบาทมาแอดให้หน่อยเนี่ยเบิ้ลไปกันเลยปะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้
ตอมไว้พี่ตอมไว้
ตอมข้ามเลย ตอมแล้ว
พอแล้วมั้ง
โอ้มาทีแม่หลบได้หมัดนึงไอ้สัตว์อีกหมัดนึงเข้าหน้า
คิดให้ไม่ทันมึงเขา
เดินดิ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 
เจ้าเหี้ย
ไอ้จ้ามึง
แจ๊ลงล่างเป็นอย่างเนี้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าทางเดิม
ได้แรงก่อนดันมาดันมา ดิเจ็บแล้วหนึ่งทีเด้งมาเด้งมา ดิบองแล้วดิเจ็บแล้ว
เฮ้ยพี่แข็ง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 
ไอ้ดิบาท
ดีแล้วดีแล้วมันเบิ้ลกูเบิ้ลกู
กูเดี๋ยวโวอยู่โวอยู่โวอยู่
กูมาดิดิดิมองดิมอง
ปัดกูไม่ได้ว่ะ ดีแล้วปัดไปก่อนไปก่อนไปก่อน
มึงตั้งแรงได้ก่อนไอ้จ้ามึงตั้งแรงกูตายโวย
ถอยไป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  ตองอยู่ปะ ตองอยู่ไหม มาเล่นไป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 เทนะหยุดหยุดตองมาเขากิ้งได้ปะเขากิ้งได้ปะข้างล่างเนี่ย
เออวิ่งวิ่ง
ตามไปตามไป ดิมองแล้วดิมองแล้ว
พี่แข็ง
เกณฑ์ถอยพี่เกณฑ์ถอยพี่เกณฑ์ถอยพี่ เดินมาต่อย ดิไม่ทัน เป็นมือเดี๋ยวดูเรื่องล่า แจ็คเอาจริงนี่
มึงโดนต่อยเหี้ยเมื่อกี้
จองไปไหนจองไปนี่เร็ว
มาเด็ตัดมาเด็ให้มาเด็ เข้ามา
ทำไมทำไม เมื่อกี้
มันไปไหน
บนบนบนเดินมาดิเดินมา กันนะดิเจ็บแล้ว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  ดิมองแล้วดิมองแล้ว ไปเรื่อยเรื่อยติดแข็งอยู่ปัดหนึ่งปัดหนึ่งปัดหนึ่ง มองแล้วดิมองแล้วดิมองแล้วดิเตะแล้วดิเตะแล้ว
ฟอสฟอส
โอ้ย ดิเตะดิเตะดิเตะแล้วดิเตะแล้วดิเตะแล้ว อันนี้มองมันมีบอลมอง ดิแล้วมองอ่ะ มองตาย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 ตั้งก่อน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 เต่งแถบขึ้นอีกนะ3 2แถบขึ้นมาดิเตะแล้ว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 ดิบาทแล้ว ดิวีแล้ว
เออติดแข็งติดแข็ง
ตอมไปพี่ตอมล่างตอมวีแล้วตอมวีแล้ว ดีแล้วเวียดีแล้ว ดีฮาแล้ว
ถอยมาหน่อยดิ ผ่านจะบักกี้
ดีแล้วบาท พี่โบ๊ทตอมไม่ดิ
ไอโยแท็กคะแนนโยแท็กคะแนนให้จำ
เคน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 ฟอส
แล้วตอมไม่ก่อน
แท็กคะแนนให้ทีดิแท็กคะแนนให้ทีดิ
ตอมไว้ตอมไว้
เฮ้ยหนึ่งพีว่าพีต้องติดออฟหนึ่ง เออติดแล้วติดแล้วโดนแน่
ตามมาไม่มี
ระวังมอง
มองจริงวะ
ปรับระดับแล้วนะปรับระดับแล้วนะปรับระดับแล้วนะ
บังกูหน่อยบังกูหน่อยบังกูหน่อย
ฟังดี
มันเดินมันซ้อมกันอยู่มันซ้อมกันอยู่มันซ้อมกันอยู่เบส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 ดีแล้วเตะกันดีแล้ว
หลับหลับ
ดิมองแล้วด้วยดิมองแล้วด้วยดิมองแล้วด้วย
ตองกูแล้วขึ้นได้
ดิเตะแล้วดิเตะแล้ว
มันกี้กูมันกี้กู
ไอตองกูแล้ว
ดิมองแล้วดิมองแล้วดิมองแล้ว
โป๊กอยู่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 เล่นไปโป๊กอยู่จับโป๊กอยู่โป๊กอยู่เออ
ผมแข็งผมแข็ง
ดิเตะแล้ว
พี่แข็งพี่แข็ง
โอ้เยสแม่ไม่ยอมแลนไอ้เด็ก
จัดโกวิอยู่กูขอโวกูขอโวอยู่ตั้งนาน
โอแล้ว
เลิกที่ออกแล้วกูออกเกมแล้ว ให้มันได้แชมป์ไปเราที่สอง
เต็งว่ะ